ไม่แตกต่างกันเลยจากที่จังหวัดขอนแก่นที่ตอนนี้ก็มีมาตรการคุมเข้มมากขึ้น โดยคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่น มีมติให้งดจำหน่ายสุราทั้ง 26 อำเภอ รวมทั้งพื้นที่บลูโซนนำร่อง 3 อำเภอ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 หลังจากที่จังหวัดขอนแก่นมีการแพร่ระบาดเป็นจำนวนมาก ตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น รวมทั้งการจัดกิจกรรมที่รวมคนจำนวนมากที่จากเดิมกำหนดไว้ไม่เกิน 100 คน ก็ให้ลดลงเหลือไม่เกิน 50 คนค่ะ หากจะจัดกิจกรรมเกิน 50 คนต้องได้รับอนุญาตจากทางอำเภอก่อน ส่วนการจัดงานศพก็ขอความร่วมมือจัดงานได้ไม่เกิน 3 วัน ซึ่งภายใน 3 วันนี้จะรวมทั้งการรดน้ำศพ การสวดพระอภิธรรม และพิธีประชุมเพลิง รวมถึงคนที่มาร่วมงานจะต้องไม่เกิน 50 คนเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าคลัสเตอร์เกิดใหม่จากการจัดงานเลี้ยงและงานศพเนี่ยก็เห็นมีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งมาตรการที่ว่านี้จะมีผลบังคับใช้ไปจนถึงวันที่ 13 มีนาคม 2565 ค่ะ นอกจากนี้ก็ได้ขอความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐทุกแห่ง ให้ดำเนินมาตรการ Work from Home อย่างเต็มขีดความสามารถ โดยต้องไม่ส่งผลกระทบต่อการให้บริการประชาชน และขอความร่วมมือให้ภาคเอกชน ร่วมดำเนินมาตรการ Work from Home นอกจากนี้การติดเชื้อในเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปีก็เพิ่มสูงขึ้นจนน่ากังวลนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชรา รองอธิบดีกรมอนามัยระบุนะคะ ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเด็กอายุ 0-5 ปี ติดเชื้อถึงสัปดาห์ละ 6,000 กว่ารายค่ะ ก็สูงขึ้นมากเลยเมื่อเทียบกันกับช่วงเดือนมกราคม ที่การติดเชื้อจะอยู่ประมาณสัปดาห์ละ 1,000 กว่าราย โดยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเราย้อนดูตัวเลขหลังจากระลอกเมษายน 2564 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2565 จะพบว่ามีการติดเชื้อสะสม 17,059 ราย คิดเป็นร้อยละ 5 จากการติดเชื้อทั้งหมด ทุกกลุ่มกว่า 2 ล้านราย พบเด็กเสียชีวิต 29 ราย จากการมีโรคประจำตัว ส่วนช่วงอายุ 0-1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี และ 5 ปี มีการติดเชื้อประมาณ 20,000 ราย ไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะสาเหตุของการติดเชื้อโควิด-19 ในเด็กปฐมวัย นั่นคือการสัมผัสใกล้ชิดกันในครอบครัวที่รับเชื้อมาจากนอกบ้าน และเรายังไม่มีวัคซีนสำหรับเด็กอายุ 0-5 ปี เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเน้นย้ำการใส่ใจสุขอนามัยในเด็กเล็ก ก็จะมีหลักปฏิบัติเพื่อลดการแพร่ระบาดของโควิดในเด็กด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1. สอนให้เด็กรู้จักวิธีล้างมือที่ถูกต้องก่อนหลังกินอาหาร 2. เด็กที่มีอายุน้อยกว่า 2 ปี ไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เพราะว่าเขายังไม่รู้จักการเอาหน้ากากออกเอง 3. หลีกเลี่ยงการพาเด็กไปยังสถานที่ที่มีคนรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก 4. ให้ทำความสะอาดบริเวณจุดสัมผัสร่วมในบ้านและของเล่น 5. ต้องหมั่นดูแลสุขภาพของลูกน้อย ถ้าเกิดมีอาการผิดปกติต้องรีบพบแพทย์ค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ